การจัดองค์กรของสถาบันสงฆ์ให้มีความมั่นคงตามหลักควรจะเป็นความมั่นคงเพื่อการศึกษา
อืม
และพัฒนาคน
อืม
แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นความมั่นคงเพื่อสนองอำนาจ และผลก็คือว่า พระของเราก็เป็นฝักใฝ่อำนาจ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากชุดความคิดของชาวโลกนะ
อืม
คือมุ่งหมายไปที่การมียศทรัพย์อำนาจ แล้วถืออย่างเข้มข้นมากจนถึงขนาด ถามกันหรือวัดกันว่า ถ้าอยากจะดูว่าพระรูปไหนมีความก้าวหน้าในทางพระศาสนา
อืม
ก็ให้ดูว่ามียศช้างขุนนางพระแล้วหรือยัง
อืม
ดังนั้น สถาบันสงฆ์จึงต้องการการปฏิรูปอย่างยิ่ง เพราะอำนาจเพื่ออำนาจนั้นทำให้เห็นแล้วว่าสังคมไทยพังยังไงใช่ไหม
อืม
พระสถาบันสงฆ์ก็ยังมีลักษณะเช่นนั้นอีก ก็จะพังเหมือนกัน
อืม อืม
คือมีความมั่นคงแต่ความมั่นคงนั้นไม่ได้ถูกต่อยอดไปเพื่อพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ มีพระไม่กี่รูป ที่จะรู้ว่าการเป็นเจ้าคุณนี่มันเป็นกากเดนของศักดินา
อืม
โดยมากก็ไปยึดติดถือมั่นอยู่กับ ยศช้างขุนนางพระนี้ทั้งหมด
อืม
สังคมไทยเลยพลาดจาก คำเทศคำสอนที่เป็นเนื้อหาสาระ จึงมีแต่ชุดคำเทศคำสอนที่หน่อมน้ำ ประนีประนอม แล้วก็ ประจบประแจงกันไป
อืม
พระที่เทศตรงสอนตรงเนี่ยนับวันหายาก
อืม
นี่คือสิ่งที่คณะสงฆ์จะต้องตื่นตัวตระหนักรู้ ว่าเราก้าวออกจากจุดเดิมมาไกลมาก
อืม
หากไม่ปฏิรูปเนี่ยอยู่กันไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งก็คงจะถูกทิ้งเอาไว้
อืม
ให้เป็นสิ่งปรักหักพังทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถึงแม้จะมีประโยชน์ส่วนติผลต่อสังคมอยู่บ้างก็ไม่ใช่ประโยชน์โดยตรง
อืม
อย่างที่สังคมควรจะได้
อืม
หากแต่เป็นเพียงประโยชน์หรือผลพลอยได้อย่างผิวๆเผินๆเต็มที่
แล้วตอนนี้มีการขับเคลื่อนที่จะพยายาม ปฏิรูปสถาบันศาสนาบ้างหรือยังครับ
การขับเคลื่อนมีมาทุกครั้ง
ครับ
สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่ง
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่า คงไม่มีใครอยากจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองเนาะ
อืม
ฉะนั้นการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อืม
ดังนั้นเราจึงได้เห็นว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็ดี ท่านพุทธทาสก็ดี พระพรหมคุณาภรณ์ก็ดี ปราชญ์ของเราทั้งสามท่านเนี่ย เป็นพระนักปฏิรูป และท่านเริ่มปฏิรูปที่ตัวของท่านเองก่อน
อืม
เป็นสำคัญ ด้วยความเชื่อมั่นว่าการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างนั้น คงต้องรออีกหลายชั่วคน อาตมาภาพเองก็เชื่อมั่นเช่นนั้นนะ ว่าถ้าเราอยากปฏิรูปสถาบันศาสนา ปฏิรูปตัวเองก่อนดีที่สุด เพราะตัวเราเองก็เสมือน รูปธรรมหนึ่งของ ศาสนาเหมือนกัน เราก็เป็นแขน เราก็เป็นขา ของศาสนาเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคนเล็กๆคนหนึ่ง อย่างเราเนี่ยปฏิรูปตัวเองอาตมาคิดว่า สถาบันศาสนาก็ได้รับการปฏิรูปแล้ว ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งถ้ามัวพยายามที่จะไปเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ย อาจจะไม่จบและอาจจะไม่ทันเห็นผลอะไรเลย แต่ถ้าเราตระหนักรู้ว่าถ้าเมื่อเราเปลี่ยนตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยน มหาตมะคันธีเคยพูดเอาไว้ว่า คุณอยากเห็นโลกเป็นอย่างไร คุณก็จงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไปในทิศทางนั้น อาตมาภาพเองก็เชื่อมั่นในลักษณะเช่นนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าหมดศรัทธาการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะ เพราะว่าบ้านทั้งหลังจะมีลักษณะเป็นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับโครงสร้าง แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าวันเวลาในชีวิตของเราไม่มาก เราก็ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้น แล้วหลังจากนั้น ถ้ายังมีศักยภาพมากพอ ก็ช่วยกันสร้างสรรค์เหตุปัจจัยให้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างให้เกิดขึ้นในอนาคต กล่าวโดยสรุปการเปลี่ยนแปลงก็ต้องทำทั้งสองอย่าง โครงสร้างก็ต้องเปลี่ยน ปัจเจกบุคคลก็ต้องปรับ แต่ว่าอะไรทำได้ก่อน อะไรทำได้เลย เพราะฉะนั้นพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่าคณะสงฆ์เองไม่พยายามปรับตัวนะ คณะสงฆ์พยายามปรับตัวมาโดยตลอด แต่ธรรมชาติของพุทธศาสนาแบบเถรวาท ก็ ไม่ค่อยทำอะไรในลักษณะ รวดเร็วฉับไวโฉงฉาง ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆในอนาคตอาตมาก็เชื่อมั่นว่า สถาบันสงฆ์ของเราจะดีกว่านี้มาก เพราะอะไรก็เพราะว่า เราได้เห็นปัญหา ที่สั่งสมบังหมมมานาน และปัญหาเหล่านั้นแหละ มันก็คือวัตถุดิบชั้นดี ทำให้พระสงฆ์รุ่นใหม่ เติบโตจากปัญหาเหล่านั้นและหาวิธีเปลี่ยนเวลานี้มีพระที่ทำงานในลักษณะปฏิรูปกระจายอยู่ทั่วไป ทุกหนทุกแห่ง อาตมาเป็นแค่ปลายอ้อปลายแขนของพระเหล่านั้น ฉะนั้นมองไปข้างหน้าก็ต้องถือว่า ถึงอย่างไรสถาบันสงฆ์ก็ต้องเปลี่ยน ไม่มีทางที่จะไม่เปลี่ยนเพราะว่า แนวโน้ม ของสังคมแนวโน้มของโลกมันไปอย่างนั้นอยู่แล้ว อาตมาคิดว่าพระสงฆ์รุ่นใหม่ก็ก็เปิดกว้าง แล้วพระมหาเถระในเวลานี้ก็เปิดกว้าง ถ้าเป็นเมื่อสิบปีที่แล้วคงลำบาก
หมายความว่าการที่จะมา
ที่พระเถรวาทกับพระมหายาน จะมาร่วมงานกัน คงจะลำบาก แต่เดี๋ยวนี้เราก็ได้เห็นโลกทัศน์ที่เปิดกว้างขึ้น นะพระเถรวาทพระมหายานก็มาทำกิจกรรมร่วมกันได้ ในยุคท่านพุทธทาสไม่ได้
อืม
ท่านพุทธทาสพยายามจะทำ ท่านบอกว่าต้องเรียนรู้จากลัทธินิกายอื่น
ครับ
แต่ไม่มีใครกล้าแหวกม่านประเพณีตรงนั้นนะ
อืม
แต่ในยุคนี้เราทำได้แล้วก็ต้องถือว่า ช้าหน่อย
แต่มีความก้าวหน้า
แต่ก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจยิ่งขึ้น
อืม
อะไรเป็นอะไรเป็นความแตกต่างที่ทำให้เซนหรือว่ามหายานกับเถรวาทเนี่ยไม่สามารถ ทำงานด้วยกันได้ในใน มาตั้งแต่ต้น
อาตมาคิดว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้เถรวาทไม่ยอมปรับตัว มันก็เริ่มมาจากการที่ ประวัติและพัฒนาการของเถรวาทนั้นอิงแอบแนบชิด อย่างอย่างแยกกันไม่ออก กับพระพุทธศาสนาเดิมแท้ พุทธศาสนาสายเถรวาทจึงมีความเชื่อมั่นว่า พุทธธรรมคำสอนที่สายของตนสืบต่อมานั้น บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนที่สุด จึงจะต้องพยายามรักษาเอาไว้ ให้สมบูรณ์แบบที่สุดเราจึงมีความเชื่อมั่นกันว่าเถรวาทนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงและดังนั้น เราก็จึงไม่พยายามไป ปะทะสังสรรค์กับลัทธินิกายอื่นเพราะเราถือว่าลัทธินิกายอื่นนั้นเป็นปลายอ้อปลายแขมของพระพุทธศาสนาแล้ว
อืม
นี่ไง
เราเป็นเพียวกว่าบริสุทธิ์กว่า
เราเป็น pure Buddhism
เออ
อันอื่นมันเป็น applied Buddhism เป็น cultural Buddhism ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรานี่มันเป็น pure land
อืม
ดินแดนทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มากทั้งในแง่คัมภีร์ทั้งในแง่ประวัติและพัฒนาการ ตรงนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
ข้อดีก็คือเราสามารถ สืบต่อจิตวิญญาณแห่งพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้ อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำกันได้ แต่ข้อเสียก็คือมันทำให้เราเกิดอหังการในทางจิตวิญญาณขึ้นมา เราอหังการว่า อิทะเมวะสัจจังโมฆะมันยัง พุทธเถรวาทนี้แหละจริงแท้แน่นอนที่สุด พุทธนิกายอื่นนั้น
อืม
ว่างเปล่า หรือมีแก่นสารน้อยกว่าพุทธแบบเถรวาท
อืม
ในทางปฏิสัมพันธ์เราก็จึงไม่ค่อยจะปฏิสัมพันธ์ข้ามลัทธินิกายเท่าไหร่
อืม
ในแง่ของวัดปฏิบัติ เราก็จึงไม่ค่อยปรับประยุกต์เพื่อให้มันสอดคล้องกับโลกเท่าไหร่ แต่ในทางจิตวิญญาณหนักกว่านั้น
อืม
เราเชื่อมั่นว่าในเมื่อเราดีที่สุดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้จากใครอีกเลย
อืม
ผลก็คือพระของเราก็เลย สถิตอยู่ในที่เดิม ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้สามารถขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาให้ตอบโจทย์ของชาวโลก
อืม
ซึ่งเปลี่ยนไปทุกวินาที
อืม
นี่จึงทำให้เถรวาทไทยมีลักษณะเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์
อืม
รักษาของดีไว้
อืม
แล้วก็หลงภูมิใจอยู่อย่างนั้น
อืม
ฉะนั้น อาตมาจึงคิดเสมอว่า สิ่งที่อาตมาควรทำนั้นไม่ใช่การเขียนคัมภีร์
อืม
อาตมาคิดว่าบุรพาจารย์ของเราได้ให้เวลากับการสร้างคัมภีร์เอาไว้เยอะมาก พอมาถึงยุคของเราเราก็พยายามที่จะ ใช้ เครื่องมือเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ให้สูงที่สุด
อืม
เท่าที่ศักยภาพของเราจะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น
Right here. Come around.